สวัสดีค่ะ คลิปนี้ช่างซ่อมผ้าจะมาแก้เดรสตัวนี้นะคะ จัมสูทนะคะ จัมสูทตัวนี้นะคะ คนใส่เขาก็ไม่สูงเท่าไหร่นะคะ พอใส่แล้วก็อาการก็คือ เป้ายานนะคะ เป้ายานเราก็จะลดขอบ จะลดช่วงต่อเอวตรงนี้เฉพาะเป้าหน้านะคะ ส่วนตรงอก เวลาใส่แล้วมันไม่ไม่เกาะอกนะคะ เนี่ยมันเหลือไปหมดเลย เราก็เลยมาจับตรงนี้นะคะ จะจับเกล็ดลงมาที่นมให้ ให้ลูกค้านะคะ ส่วนข้างนี้ ก็เหลือเหมือนกันนะคะ รักแร้รักแร้เหลือเนาะ ส่วนข้างหลังนะคะ ส่วนข้างหลังเนี่ยมันเป็นไหล่เบี่ยงนะคะ ตะเข็บตรงนี้เป็น ตะเข็บกลางหลังเนี่ยมันก็เหลือด้วยนะคะ ถ้าเรามาจับตรงนี้เก็บนะคะ มันก็เก็บไม่ได้ เนี่ย ถ้าเราไม่เก็บตรงนี้เราต้องเก็บเกล็ดตรงนี้นะคะ เก็บเกล็ดตรงนี้ขึ้นมาขึ้นมาให้สุดเลยเนี่ย ตรงนี้ที่เขาหยุดไว้เนี่ย เราเก็บมาให้ ทำให้สุดเลยขึ้นมาแบบนี้นะคะ เขาถึงจะออฟนะคะ ถ้าเป็นไหล่เบี่ยงเนี่ย แพทเทิร์นเนี่ยมันจะต้องเก็บเยอะมากมายนะ ไม่ใช่มาทำแบบ แบบนี้แล้วใช้ได้นะคะ แล้วส่วนชายปลายขานะคะ เขาก็ไม่สูงเท่าไหร่ก็ตัด คือตัวนี้สรุปก็คือทำทั้งตัวนะคะ อันนี้วิธีแก้เนาะ เดี๋ยวไปทำกันเลย ขานะคะ ขาเราตัดเสร็จแล้ว ตัวนี้จะเป็นโค้งเรามาพับเย็บนะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจนะคะ ทีนี้ เพื่อนๆคงจะถามว่าทำไม ทำไมป้าไม่ ไม่เก็บตรงใต้เป้านะคะ ตรงใต้เป้าเนี่ย ถ้าเราเก็บขึ้นมาเนี่ย ทรงบางทีมันก็ไม่สวยนะคะ มันก็จะเป็นแบบลังย่นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมาเก็บตรงนี้แล้วมันจะสวยกว่านะคะ เก็บตรงนี้เพื่อดึงนะคะ ดึงเป้าขึ้นอย่างเงี้ย ลองดึงที่ตัวลูกค้าแล้วเขาโอเคนะคะ เราก็จะเลาะตรงซิปนี่หน่อยนึงนะคะ เลาะเพื่อเปิดออก มันมีซับใน มันมีซับในแต่ดีนะว่าซับในเป็นขาสั้นนะคะ เราก็จะ เลาะให้ซิปแค่หลุดออกมานะ ตรงตรงนี้ตรงตะเข็บรอยต่อนี่นะคะ เพื่อที่เราจะเปิดเย็บง่ายๆ ถ้าเราไม่เลาะออกเนี่ยมันมันเย็บยากนะคะ อ่านี่ก็คือวิธีเลาะนะคะ เลาะก่อนนะ ส่วนตรงซิปที่คัดอกนะคะ เราขีดไว้ข้างนอกแบบนี้ เราก็หาได้นะคะมา เนี่ยแล้วเราก็เนาไว้นะคะ เนาเพื่อให้ เห็นเส้นลงไปข้างล่างว่าเราจะเย็บตรงจุดไหนนะคะ เนี่ย เนาไว้ห่างๆแบบนี้นะคะ แต่เราไม่ได้เนาให้ติดซับในข้างล่างนะ เนาเฉพาะเส้นข้างบน ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะเนี่ย เขามีอกแต่ว่า อ่า ชุดตัวเนี้ยทำแบบ เขาก็มีเกล็ดมานะเนี่ยเกล็ดเกล็ดตรงนี้เกล็ดข้างเปิดข้างตรงนี้นะคะเนี่ย เกล็ดกลางตัวเกล็ดข้างนะคะแต่เขา น่าจะปิดที่แพทเทิร์นก่อนตรงนี้เขาเขาอาจจะปิดแหละแต่มันอาจจะปิดไม่พอนะ เพราะว่าเสื้อซื้อน่ะส่วนมากเขาจะให้แขวนแล้วสวยนะคะเวลาใส่เนี่ยเป็นยังไงไม่รู้ แต่เวลาแขวนเนี่ยให้มันทรงสวยเนี่ยก็โอเคแล้วเพราะว่าถ้าไปปิดมาก ปิดเกล็ดมากเกินไปเนี่ยมันตะเข็บมัน มันห่อมันอะไรอย่างเงี้ยมันใส่หุ่นเราไม่สวยแต่แขวนแล้วไม่สวยนะคะ เราเคยทำแล้ว พอตรงชิ้นหลังนี่นะคะพอตรงชิ้นหลังนี่เรามาจับของลูกค้าคือจับกลางหลังเนี่ย มัน เขาเรียกอะไรมันมันกระชับพอดีประมาณหนึ่งนิ้วนะเราก็ไม่ต้องเก็บตรงนี้ก็ได้ถ้ามันยากนะคะเราก็เก็บตรงเกล็ดนี้นะคะเกล็ดเนี่ยเกล็ดซ้ายขวาแต่เราเก็บเกล็ดเดียวที่มันอยู่บนไหล่เบี่ยงนี่นะคะ เก็บให้สุดขึ้นมาเลย ไม่ต้องไปหยุดแค่ตรงนี้นะคะกรณีที่ทำแพทเทิร์นนะคะ แพทเทิร์นที่เป็นไหล่เบี่ยงเนี่ยมันจะต้องปิดขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วก็เย็บถึงตรงนี้เลยนะไม่ใช่ไปหยุดเกล็ดอยู่แค่นั้นนะคะ พอเราลิปเลาะซิปเสร็จแล้วนะคะเราก็มาดูนะคะชิ้นหน้าของเรานะคะเราจะเก็บเฉพาะเป้าตรงนี้แล้วเราก็โค้ง โค้งหายไปที่ด้านข้างนะคะเนี่ยด้านข้างอย่างเงี้ย ขีดไว้อย่างเงี้ยนะคะขีดไว้อย่างเงี้ย แล้วเราก็เลาะเลยนะคะ เลาะออกมาเพื่อที่จะยกขึ้นแล้วมาเย็บใหม่ นี่เราเลาะหลุดมาแล้วนะคะพอเราเลาะหลุดมาแล้วเราก็ลองจับดูลองจับดูเนี่ย จับดูให้ ตรงที่เราจะเย็บนะคะทีนี้เขาจะเหลือนะคะ เขาจะเหลือแล้วเราก็เย็บ ชิ้นนี้เลยนะคะ เย็บชิ้นเป้าเลยเพราะว่าเขาโค้งมาเฉยๆเนี่ยจับขึ้นมาเย็บเลยมันเหลือเท่าไหร่ก็เย็บไปเท่านั้น อันนี้เหลือประมาณครึ่งนิ้วก็เย็บไปเลย เย็บตั้งแต่ต้นใหญ่ๆแล้วก็ค่อยๆหายมานะคะที่เป้าหน้า เย็บสองครั้งนะคะกันเป้าแตก กันลูกค้าไปนั่งแล้วเป้าแตก สองครั้งทับเส้นเดิมนะคะ พอได้แล้วนะคะเราก็เย็บต่อกันเลยเย็บเส้นเดิมตรงซิปเย็บเส้นเดิมนะคะ ถ้าเราทำเราจะไม่ค่อยกัดนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะสงสัยว่าทำไม ทำแบบไม่กัด เราจะใช้ ผ่อนผ้าเอานะคะผ่อนผ้าผ่อนหนักผ่อนเบาเอา มือเราเวลาเย็บเนี่ยมันผ่อนได้เลยนะคะ ดึง ดึงล่างดึงบนได้เลย ถ้าเราไปกัดเข็มหมุดเนี่ยมันทำไม่ได้ไง เนี่ยมันกัด มันสามารถกัดได้เลย จับได้เลยนะเนี่ย จับเกล็ดให้ตรงกัน จับอะไรอย่างเงี้ยได้เลย เสร็จแล้วก็ตัดออกนะคะ ตัดส่วนที่เกินออก พอทำจุดเอวเสร็จแล้วนะคะ เรามาทำจุดอกนะคะ จุดอกเนี่ยที่เรา เนาไว้เห็นไหมคะเนี่ย เราก็จับเลยนะคะ จับ จับเหมือนจับเกล็ดนะคะ จับจากเส้นที่เรากัดนะคะ มาหาอีกด้านหนึ่ง เอามือคำดู เอามือคำดูเนี่ยมันจะมี อ่า รอยต่อ รอยต่อที่ ที่เขาเย็บไว้เนี่ย เราก็กัดให้มันตรงกันอย่างนี้นะคะ เอี้ยวมาหานม อ่า เส้นจุด จุดนมเดิมของลูกค้า จุดอกเขาเรียกจุดอก พูดจะจุดนมเลย แล้วเราก็วางอย่างนี้นะคะ วางแบบนี้ เนี่ยวางให้มัน แนบกับพื้นนะคะ แล้วเราก็เย็บโค้งเหมือนเราทำ อ่า เกล็ดเกาะอกเลย เนี่ย แบบนี้เลยนะ ไล่เชื่อมกับเกล็ดเดิมนะคะ ไล่เชื่อมกับเกล็ดเดิม เกล็ดเดิมของเขาที่เขามีมา เราเย็บต่ำลงไปหน่อยนึง เราโค้งไม้เชื่อมเลย เหมือนเราเย็บเกล็ด เกาะอกอะค่ะ โค้งๆแบบนั้นแหละ พอเย็บที่ตัว เราก็เย็บมาที่ซับในเลยนะคะ ให้ตำแหน่งใกล้เคียงกัน เย็บเกล็ดหนึ่งเสร็จไปแล้วนะคะ เกล็ดอกแล้วเราก็มาจับอีกอันนึงนะคะ จับอีกอันนึงเนี่ย เราก็จะกัดนะคะ เอ้ย แทงเข็มหมุดตรง ตรงเส้นนี้นะ ด้านนี้นะคะ แล้วก็จับไปให้ทะลุด้านนี้ ใช้มือ ใช้มือสัมผัสเอาว่ามันจะมีรอยที่เขาเย็บมาแล้วอ่ะ เนี่ย แล้วเราก็ทะแยงมาตรงนี้นะคะ ทะแยงตรงจุดอกเดิม ถามว่ามันทะแยงยากไหมยากยากอยู่นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นผ้าที่บิด เราต้องค่อยๆผ่อนแล้วก็ค่อยๆแต่ง มันจะเป็นผ้าที่แบบว่ามันไม่ใช่ตำแหน่งของมันตั้งแต่แรก มันจะมีการบิดนะ พอเราเย็บเย็บเกล็ดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เนี่ย เราก็มากลับดูนะคะ กลับดู พอเย็บเกล็ดเสร็จทุกเกล็ดแล้วนะคะ เราก็กลับออกมาดู กลับยังไม่ถูกเลย กลับออกมาดู อันนี้คือเป็นเกล็ดหลังนะคะ เกล็ดหลังลักษณะตรงนี้ที่เราต่อเชื่อมนะคะ มันยังโค้งอยู่นะคะ มันยังโค้งอยู่ เดี๋ยวเราก็เก็บใหม่นะคะ เก็บใหม่ด้วยการที่เราเลาะ ได้กันปิ้นเดิมของเขาออกก่อน เพื่อที่เราจะไล่ยาวมาเลยนะ เพราะว่าอยู่ๆเราจะไปหยุดแค่ แค่ตรงที่เราต้องการหยุดมันไม่ได้นะคะ ต้องไล่แต่งใหม่เลยเนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ยเราต้องแต่งใหม่นะคะ แต่งให้มันรับกันตรงนี้นะคะ เนี่ย เพราะว่าตรงนี้เราเก็บเก็บตรงนี้ปุ๊บมันจะถูกบุ๋มเข้าไป มันจะถูกกินเนื้อหายเข้าไปนะคะ ถ้าเราเก็บตรงนี้ก็เหมือนกัน มันก็จะมีความแหลมแบบนี้ สูงต่ำแบบนี้นะคะ ไหลเบี่ยง เราก็จะต้องแต่งใหม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เอาไว้แต่งใหม่ เดี๋ยวส่วน ส่วนเกล็ดข้างหน้านะคะ ส่วนเกล็ดข้างหน้าเนี่ยที่เราบอกว่า เย็บโค้งให้มันมาเชื่อมกับเกล็ดเดิมนะคะ เนี่ย อย่างเงี้ย มันก็จะเป็น อ่า เหมือนเกาะอกเลยนะคะ เนี่ย อันนี้ ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้ เราเอามือเข้าไปแบบนี้ เราเอามือดันเข้าไปแบบนี้ เขาก็จะเป็นแบบว่า เวลาเราใส่อะ ก็จะมีแบบ อกเราเข้าไปแทนที่ใช่ไหมคะ เนี่ย เนี่ย ส่วนด้านในนะคะ ด้านในนี่เราเย็บ มันก็จะมีแบบ ย่นๆหน่อยซับในนะคะ เดี๋ยวเราก็ กดคิ้วตรงนี้เลยนะคะ ไปกดคิ้วด้านในนะคะ เนี่ย อันนี้เราออกมาดูก่อน ว่าที่เราเย็บเนี่ยมันใช้ได้ไหม มันโอเคไหมนะคะ ลักษณะอย่างนี้ อ่า เดี๋ยวเราก็กลับไปแต่งนะคะ ค่ะ เมื่อเราแต่งทุกเส้นแล้วนะคะ เราก็เย็บ ตรงซิปที่เราเลาะออกเข้าซิปนะคะ พอเข้าซิปแล้วเราก็ มากลับออกมาดู กลับออกมาดูนะคะ ตรงนี้ก็เป็นชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหลังที่เราแต่งนะคะ ที่เราแต่งเมื่อกี้ที่ว่ามันเหลือเนี่ยชิ้นเนี้ย ที่ว่ามันเหลือแล้วเราก็ดุ้งๆขึ้นมา เราก็แต่งแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นชิ้นหน้า ชิ้นหน้าที่เราเย็บเส้นคัดนะคะ เย็บเส้นคัดใหม่แบบนี้ นมเขาอกเขาก็จะเข้าไปอยู่แบบนี้ นมเขานั่นแหละจะเข้าไปอยู่แบบนี้ เนี่ย ตรงนี้ก็จะไม่เหลือนะคะ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็น เอวหน้านะคะ เอวหน้าที่เราดึงเป้านะคะ เนี่ย ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ วิธีการแก้จั๊มสูทนะคะ ที่ว่าเป้ายานโดยการยกเส้นตรงเอวนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ ไปแล้วจ้าวันนี้